ดวงเฮงดวง ราศีใดก็จะได้ผลตามที่ท่านคาดหวัง ดวงเฮงดวง วันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 โดยบุษพันธ์ ลัคนา ละ ราศีเมษ วันนี้ท่านจะได้เดินทางไกลไปในสถานที่แปลกๆ และจะสนใจค้นคว้าหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ชั้นสูงเป็นงานอดิเรกการศึกษาเล่าเรียนก็จะได้ผลตามที่ท่านคาดหวังหรือมีอุปสรรคในการศึกษาหรืองานวิชาการน้อยผู้ที่ยังโสดควรออกงานสมาคมบ่อยๆ เพราะระยะนี้ท่านเสน่ห์แรงมาก ลัคนา ละ ราศีพฤษภ วันนี้ท่านจะมีการติดต่อกับผู้ทรงคุณวุฒิทั้งที่คุ้นเคยหรือไม่คุ้นเคยได้อย่างเปิดเผยปริมาณงานจะเพิ่มเข้ามามากขึ้นอย่างมากแต่รายได้หลักๆยังทรงตัวให้มีแค่พอเก็บออมเท่านั้น งานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากผู้ใหญ่จะได้รับความสำเร็จหรืออย่างน้อยก็ได้ข่าวดีหากมีการเดินทางจะเป็นไปด้วยดี ลัคนา ละ ราศีเมถุน วันนี้ท่านนัดหมายอะไรกับใครจะเอาแน่เอานอนได้เสมอแม้ความไม่แน่นอนเป็นเรื่องเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติแต่ถ้าท่านขยันขันแข็งแล้วท่านจะเป็นผู้โชคดีมีลาภเสมอบริวารอาจแสดงพลังของพวกเขาซึ่งจะช่วยให้ท่านมองโลกในแง่ดีผู้ใหญ่ที่เคยพึ่งพาอาศัยกันมาก่อนจะได้พึ่งกันต่อไปได้อย่างแน่นอน ลัคนา ละ ราศีกรกฎ วันนี้ท่านมีอารมณ์ขันสำหรับปัญหาชีวิตประจำวันไม่มีศัตรูหรือใครทำให้ท่านโกรธได้จึงสามารถแก้ไขเรื่องยุ่งยากต่างๆได้โดยสะดวกแต่งานด้านที่ดินบ้านหรือการเกษตรไม่คล่องตัวนักยังไม่พร้อมที่จะตกลงหรือทำสัญญาในเรื่องนี้กับใครแม้แต่เรื่องที่ตกลงกันได้แล้วก็ตามควรชะลอไปก่อนสักครึ่งปีจะดีกว่า ลัคนา ละ ราศีสิงห์ วันนี้ท่านอาศัยไว้วานใครไม่ค่อยได้แม้แต่เด็กๆในปกครองก็แสดงอาการแปลกๆหรือความหงุดหงิดให้เห็นจะมีการหมุนเงินครั้งสำคัญหรือลงทุนอย่างเล็งผลเลิศซึ่งถ้ารู้จักใคร่ครวญให้ถี่ถ้วนและไม่โลภมากนักก็จะไม่ขาดทุนตรงกันข้ามถ้าท่านที่เห็นแก่ได้ก็จะสูญเสียมากรักใหม่ๆจะสนิทสนมกันมากขึ้น ลัคนา ละ ราศีกัน วันนี้ท่านอย่ามัวยุ่งกับบริวารบ้านอื่นโดยไม่สนใจบริวารของท่านเอง อีกทั้งไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการงานของผู้อื่นเพราะงานของตนเองก็หนักพอสมควรอยู่แล้วส่วนการเงินและความรักไม่ค่อยเป็นปัญหาท่านที่มีรายได้จากหลายทางธุรกิจติดต่อและการประสานงานเพื่อหาผลกำไรจะประสบความสำเร็จอย่างดี ลัคนา ละ ราศีตุล วันนี้ท่านที่มีหนี้สินก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นผู้ใหญ่จะช่วยเหลือให้ตกลงกันง่าย ส่วนในเรื่องงานพอจะเห็นทางออกที่ดีและเป็นประโยชน์กว่าที่ผ่านมามีเงินก้อนเข้ามาเท่าที่ท่านคาดหมายแต่ลาภผลที่ได้อาจไม่ถูกต้องตรงกับความต้องการของท่านควรระวังเพื่อนฝูงใหม่ๆจะชักนำท่านไปนอกลู่นอกทาง ลัคนา ละ ราศีธนู วันนี้ท่านที่มีหนี้สินก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นผู้ใหญ่จะช่วยเหลือให้ตกลงกันง่าย ส่วนในเรื่องงานพอจะเห็นทางออกที่ดีและเป็นประโยชน์กว่าที่ผ่านมามีเงินก้อนเข้ามาเท่าที่ท่านคาดหมายแต่ลาภผลที่ได้อาจไม่ถูกต้องตรงกับความต้องการของท่านควรระวังเพื่อนฝูงใหม่ๆจะชักนำท่านไปนอกลู่นอกทาง ลัคนา และราศีมังกร วันนี้ท่านไม่ควรผลีผลามไว้ใจใครง่ายๆโชคดีบางอย่างอาจมาพร้อมกับเคราะห์ร้ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านระยะนี้มีทั้งดีและไม่ดีถ้าท่านมีอะไรดีๆเกิดขึ้นควรรับมือกับอะไรที่ไม่ค่อยดีที่จะติดตามมาด้วยเหนือสิ่งอื่นใดคู่ครองจะนำความโชคดีมาให้ท่านที่ยังไม่รักใครควรมองคนที่เป็นผู้ใหญ่สักหน่อยดีกว่า ลัคนา และราศีกุม วันนี้ท่านเตรียมเอกสารหนังสืออะไรมักมีข้อผิดพลาดเว้นแต่ท่านและพรรคพวกช่วยกันตรวจให้ถูกต้องแน่ใจเสียก่อนสักครึ่งปีจะดีกว่าถ้าท่านที่รักมากก็ยอมอ่อนไหวง่ายโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเพศตรงข้ามไม่ค่อยดีทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นรักแบบไหนก็ตามสถานการณ์ทางการเงินมักส่งผลกระทบถึงคู่ครองและครอบครัว